ข้อนี้ก่อน เร็วได้ได้หลายข้อแล้วนี่ เร็ว อุ้ยเป้มือพ่อหน่อยเก่งจริงๆเลยลูกสาวพ่อเก่งเก่งเก่งโอเคทำข้อต่อไป ทำข้อต่อไปเร็ว <laughs> เห็นไหม เนี่ยดิ อีโอ้ยเก่งเว้ยตองในใจเป็นแล้วอี เก่งมากเลย เก่งมากลูกพ่อ เอาอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง
แค่นี้พอเหรอ
เดี๋ยวจ้ะ อีสุดยอดมากคราวนี้พ่อสอนข้อนี้ให้เนี่ยสามคูณสี่ได้สิบสองนี่ถ้าเอาพ่อเอามือปิดเลขศูนย์นี่มันก็เหมือนกันเลยใช่ไหมลูกใช่ไหม มันก็ได้สิบสองเหมือนเดิมแล้วข้อนี้ลูกตอบสิบสองเหมือนกันเลยแต่ลูกเติมศูนย์ไปข้างหลังหนึ่งตัวโอ้เร็ว ตอบเหมือนข้อนี้เลยเพราะมันคือสามคูณสี่เหมือนกันเลย ตอบสิบสองลูกสิบสองก่อน สิบสองเลขหนึ่งอยู่หน้าก่อนแล้วก็เติมศูนย์ไปข้างหลังหนึ่งตัวลูก อ่าเอาข้อนี้ข้อนี้ลูกดูสี่คูณสามได้สิบสองนี่พ่อมือปิดศูนย์ปั๊บสี่คูณสามสิบสองด้วยเหมือนกันเลย อ่า แล้วลูกก็เติมเลขศูนย์ข้อนี้ก็เหมือนกันเลยสี่คูณสามได้สิบสองลูก สี่สามสิบสองเติมเลข ศูนย์ ข้อนี้ก็สี่คูณสามได้สิบสองลูกเขียนสิบสองเลย แล้วเติมเลขศูนย์แต่เลขศูนย์มันมีสองตัวลูกมันมีสองตัวเติมเป็นสองตัวเลย อ่าข้อนี้ทำเองข้อนี้ทำเอง ในในแหล่ดีนี่เก้าคูณห้าเก้าคูณห้าได้เท่าไหร่ลูกเก้าคูณห้าได้เท่าไหร่
สี่มาก
สี่ห้าก็เขียนเลขสี่ดีๆอีเก่งมาก เก่งมากดูดีๆดูดีๆ เออร้อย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  เออร้อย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  โอ้เก่งจริงลูกปอ
ยี่สิบสอง
สองคูณหกนะได้ตอนนี้ได้เหมือนกันเลย อี เก่งจริง แปะมือหน่อยนี่ลูกเก่งเก่งมากลูกพ่อเก่งจริงๆเลย
หนูได้ยังอ่ะ
ทำการหารไอ้เสร็จต้องสุดคูณแม่หลังนะนับนิ้วนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเสร็จเลยดูอะไรก็ได้เดี๋ยว